สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ อันนี้เซลล์สนุกนะครับผม
เซลล์จิ้งหรีดนะครับผม
อ่าฮะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดู Suzuki ตัวใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อไม่นานนี้เอง อันนี้ก็คือจะเป็นรุ่น Suzuki GL Plus นะครับผม
ใช่ครับผมก็
ตัว
Wow.
คือเป็น
นี้ก็คือตัวที่อยู่ด้านหลังเรานี้เลยใช่
ด้านหลังคันนี้เลย ตัวนี้เรามีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างจาก ตัวเก่า
จากตัวเก่านะครับตัวเก่ารุ่นเดิมเขาจะเป็นรุ่น GL นะครับคือตัวนี้ก็คือจะทำมาจากรุ่น GL แต่
ใช่
ที่แตกต่างจากรุ่น GL นะครับก็คือ1เลยเราจะมีชุดแต่งมาให้นะครับผมคือจะเป็นชุดแต่งรอบคันทั้งหมด 9 ชิ้นนะครับผม มี 9 ชิ้นแล้วก็จะมีสติกเกอร์ ฝากระโปรงหน้าแล้วก็ด้านข้างใช่ผม
ฝากระโปรงและด้านข้าง สติกเกอร์นี่จะเป็นลายเดิมไหมครับ
ลายใหม่ครับผมสติกเกอร์ลายใหม่
เดี๋ยวเราดูชุดแต่งก่อนดีกว่า ชุดแต่ง
ชุดแต่งด้านหน้านะครับก็จะมีชุดสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตด้านหน้าตัวนี้จะเป็นสเกิร์ต two-tone นะครับก็คือจะมีสีดำตัดกับสีเทา
แล้วจะต่างกับตัวเก่ายังไงครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวสปอร์ตกว่า
ตัวเก่ามันจะเป็นสีแดงแต่ตัวใหม่จะเป็นสีดำใช่เป็น
อ๋อเป็นสีแดงใช่ไหม อ๋อโอเค
two-tone สีดำครับ
แล้วก็จะมีในส่วนของซุ้มล้อด้านข้างนะครับผม เป็นซุ้มล้อด้านข้าง ติดมาให้เลยแล้วก็จะมีชุดสเกิร์ตด้านข้างนะครับผม
สเกิร์ตด้านข้าง
ชุดสเกิร์ตด้านข้าง แล้วก็อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ลายใหม่ด้านข้างนะครับผม ก็คือชุดนี้ออกจากโรงงานเลย
ใช่ครับผม คุณสนุกครับ ด้านหลังรถเราชุดแต่งมีอะไรบ้างเอ่ย
ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเริ่มจากบริเวณหลังคาก่อนนะครับผม
ครับผมตรงนี้
บริเวณหลังคาเนี่ยก็คือเราเริ่มจากตัวนี้ก่อนตัวนี้จะเป็นเสาอากาศครีบฉลามนะครับผม
ข้างบนเลย ครับ
ก็คือเราจะใส่มาให้พร้อมชุดแต่งตัวนี้เลยแล้วก็จะมีสปอยเลอร์นะครับผมสปอยเลอร์ตัวนี้จะเป็นสปอยเลอร์สีดำนะครับแล้วก็ตัดเส้นด้วยสีเทา ส่วนด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะเป็นสเกิร์ตด้านหลัง สเกิร์ตด้านหลังตัวนี้เป็นสเกิร์ตสีดำนะครับตัดเส้นสีเทาส่วนตัวท่อตัวนี้สองฝั่งจะเป็นท่อหลอกครับแต่ว่าตัวนี้เขาจะเป็นโครเมียม
เป็นท่อหลอก ครับ
มันจะทำให้ดูโดดเด่นขึ้นมา ด้านข้างรถก็เหมือนฝั่งขวาเลยนะครับผมก็จะมีซุ้มล้อแล้วก็สติกเกอร์
เหมือนกันเลยซุ้มล้อหน้าหลัง
ใช่ ใช่ครับซุ้มล้อหน้าหลังแล้วก็สติกเกอร์ใช่ครับผม
สเกิร์ตด้านข้าง
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูในรถกันดีกว่า
ไปดูด้านในกันดีกว่า คุณสนุกครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูในรถกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
โอเคครับพี่ อ่า อันนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงความสะดวกสบายภายในรถกันนะครับผมเราเริ่มจากจุดแรกก็คือตัว Swift GL Plus ของเราเนี่ยตัวใหม่เนี่ยก็คือจะมาพร้อมกับตัว Push Start เลยนะครับผมฮะเป็น
ใช่
Push Start แล้วก็เป็นระบบ Keyless Entry รอบคัน
ใช่ครับ
ฮะก็คือเดี๋ยวนี้เขาจะไม่มีแล้วว่าจะเป็นกุญแจ
แล้วก็ เป็นกุญแจไขจะไม่มีละไม่ค่อยมีละ
ใช่ เดี๋ยวนี้ก็คือจะเป็นรีโมทเป็น Keyless Entry อยู่แล้วซึ่ง
ใช่
ตัว Swift GL Plus ที่เป็นระบบ Keyless Entry หรือ Push Start เนี่ยจะต้องใช้ควบคู่กับตัวกุญแจรีโมทก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมกุญแจรีโมท เนี่ยเขาก็จะมีมาให้
สอง
คันหนึ่งสองชุด
ใช่สองดอก
อ่าฮะ สองชุดก็คือจะเป็นชุดสำรองชุดหนึ่งแล้วก็ ที่ตัวลูกค้าชุดหนึ่งใช่ไอในส่วนของตัวชุดสำรองเนี่ยก็คือเขาจะมีตัวโค้ดเอาไว้แบบ
ใช่ ทำกุญแจเวลากุญแจหาย
ทำกุญแจ ดอกใหม่เผื่อหายอ่าฮะอันนั้นก็คือเราจะแนะนำให้ลูกค้าเก็บไว้
ใช่ครับผม
แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัยเนาะพี่เนาะ
อ่า ใช่
พวงมาลัยมีอะไรบ้างพี่จิงหรีด
พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นมาในรูปทรง V shape นะครับ
อ่าฮะ
ไปออกมาทรงสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยก็จะมีตัวมันปุ่ม multifunction
อือฮึ
ก็เกี่ยวกับเพิ่มเสียงเบาเสียงนะครับผม
เกี่ยวกับเครื่องเสียง
ใช่ แล้วก็จะมี
มาคอนโซลกลางทีนี้เราคอนโซลกลางอันนี้ตัววิทยุตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างครับพี่จิ้งหรีด
ฟังซีดีได้ แล้วก็แอร์ตัวนี้จะเป็นแอร์ auto นะครับ
อ่าฮะ
ก็คือเรากด auto เนี่ย มันก็จะปรับอุณหภูมิจากภายในรถเนี่ยให้จะเย็นกว่าข้างนอก
อ่าฮะก็คือตัว
ถ้าข้างนอกร้อนข้างในก็จะเย็น
ถ้าเกิดแตกต่างจากตัวเก่าตรงนี้ว่าตัวเก่าเขาจะเป็นแบบ
ตัวเก่าจะเป็นแบบ auto
ปรับมือ
ใช่
อ๋อ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างตัวด้านล่างนี้นะครับผมตรงนี้ก็จะมี ช่องไฟฟ้า ช่องไฟฟ้า
ก็มีช่อง USB
อ่าฮะ
AUX แล้วก็มีตัวช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์
อ่าฮะตรงนี้
นะครับ 12 โวลต์ 120 วัตต์
อ่า
ก็ตัวเบาะนี่ก็จะเป็นเบาะแบบคือเรานั่งสุขสบายมาก คือสังเกตตรงเบาะเนี่ยจะมีตัว อกกระชับกับตัวโครงร่างของตัวเราอะครับ
ถึงแม้จะเป็นเบาะผ้าแต่ก็แบบนั่งสบายนะพี่เนาะ
มันก็ทำให้เรานั่งสบาย ใช่ ครับผม โอเค
ในส่วนของ ที่บังแดดที่บังแดดนี่มีกระจกมาให้ทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับเลยนะ
อ่ะ ทั้งสองฝั่งเลย ใช่ครับผม ตัว Airbag ก็จะมีคู่หน้า
อ่าฮะแอร์แบ็กมีคู่หน้าสองลูก
ใช่แค่นั้น โอเค ก็เดี๋ยวเรา มาดูว่า
ลองนั่งข้างหลังดูไหมพี่เพื่อ
ได้ได้
เราลองนั่งข้างหลังดูดีกว่า อันนี้ก็ข้างหลังนี่ก็จะนั่งสบายๆหน่อยนะพี่นะแต่อันนี้ผมเลื่อนเบาะมาผมเลื่อนเบาะเยอะไปหน่อยติดเข่า
ใช่เนี่ยผมก็สูงประมาณ173ก็เข่าก็เหลืออยู่
อ่าฮะพื้นแต่ว่าพื้นที่เหนือหัวนี่แบบเหลือสบายๆเลย
เหลือเลย ใช่ครับผม กว้างขวางสะดวกสบาย ตัวพนักพิงด้านหลังนี่เราก็สามารถปรับได้
อืมแล้วก็ตอนนี้เขาเห็นเขามีกฎหมายใหม่ออกมาเรื่อง
โอเค
ISOFIX คันนี้มีไหมพี่
คันนี้ไม่มีครับ
ไม่มี
ใช่ในรถซูซูกิเรา ISOFIX เนี่ยจะมีอยู่แค่ในตัว Ertiga แล้วก็ตัว
อือหือ
XL7 2 รุ่นเท่านั้น
อืม
แต่ car seat เราก็สามารถติดได้ มันจะ
อ๋อ
มีช่องติดได้เนี่ยครับ
อ๋อ ก็คือติดคาร์ซีทได้
ใช่
โอเค ปลอดภัยเหมือนกัน
เหมือนกันปลอดภัยเหมือนกัน
อ่า
โอเค แล้วมาดูความแตกต่างของทั้ง 3 รุ่นนะครับว่ามีอะไรบ้าง
มาเดี๋ยวเราออกมาสรุปความแตกต่างให้ลูกค้าดูดีกว่า
ครับ
เริ่มจากตรงไหนดีก่อนพี่จิ้งหรีด
เอาตัวเริ่มต้นก่อนเลยดีกว่าตัว GL
ตัว GL นะครับผม
ตัว GL กับตัว GL Plus ต่างกันยังไงบ้างครับ
ถ้าตัว GL นะครับผมก็อันนี้เราก็บอกกันแบบง่ายๆเลยก็คือตัว GL ธรรมดาก็คือยังไม่มีชุดแต่งเข้ามาฮะแต่ว่าส่วนของออปชันอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนตัว GL พัด
เหมือนกันหมดเลย ใช่เหมือนกันหมดเลย
ล้วนๆเลยใช่เพราะว่าตัว GL พัดเองเนี่ยเขาก็ มาเสริมชุดแต่งจากตัว GL เนี่ยแหละครับผมฮะแต่ว่าก็คือเพิ่มเงินขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นตัว GL พัดอ่าฮะ
ใช่ ก็คือสรุปตัว GL Plus จะต่างกับตัว GL ตรงที่ว่า
ชุดแต่ง
ตัว GL Plus จะมีชุดแต่งมาให้รอบคัน
อ่าฮะ ก็คือติดมาจากโรงงานเลย
มีลายสติกเกอร์ใช่ติดจากโรงงานเลย แล้วก็จะมีตัวเสาอากาศครีบฉลาม
อือฮึ
โอเค
โอเคครับ
ในส่วนราคาของราคาครับตัว GL ราคาเท่าไหร่
ตัว GL 53
562,000
562,000 บาท ส่วนตัว GL Plus นี่ก็จะอยู่ที่ 572,000 บาทเพิ่มขึ้นมาหมื่นเดียวใช่
ใช่ครับก็ต่างกัน 10,000 ใช่ครับผม
แต่ว่าก็คือได้ความสปอร์ต
ได้ชุดแต่งได้เสาอากาศครีบฉลามได้ลายสติกเกอร์
ได้ความสปอร์ตใช่ แล้วเรามาดูตัว GLX กันดีกว่า
อันนี้เป็นตัวท็อปของตัวรุ่น Swift เลยนะครับ
ใช่
ความต่าง
ตัวนี้ต่างยังไงบ้างพี่
เอาดูราคาก่อนดีกว่า
ดูราคาก่อนใช่ไหม
ราคาตัว GL Plus
อ่ะฮะ อันนี้572
572 ตัวนี้
632ครับ
ใช่ครับผม
อ่าฮะ 632,000 บาทนะครับตัวนี้แต่ว่าคือออปชันเขาก็จะเยอะกว่า
ก็ full เลยครับ
ใช่
เต็มออปชั่นเลย
เราเริ่มจากข้างหน้าเลย ข้างหน้านี่ตัวไฟหน้าเนี่ยเขาจะเป็นแบบไฟหน้าแบบ multi-reflector
ครับ
เป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟ
มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย
ใช่
มีไฟ daytime ไหมครับ
มีครับ
ตัวท็อปเรามีไฟ
จะอยู่
daytime running light ด้วย
ใน โคมหน้าเลย
ครับ
แล้วก็ตัวนี้เป็นดิสเบรก4ล้อ
ใช่
อ่าฮะเป็นดิสเบรก4ล้อ
ความต่างระหว่างตัว GL GL Plus แล้วก็ตัว GLX ตัว GLX เนี่ยจะเป็นล้อแม็กล้อแม็กจากโรงงานมาเลย
ใช่ครับเป็นแม็ก
ตัว GL Plus ตัว GL จะเป็นล้อกระทะมีฝาครอบมาให้
เป็นล้อกระทะ อ่าฮะ แต่ถ้าลูกค้าสนใจเปลี่ยนแม็กก็ได้นะครับพี่
ใช่ใช่ ความต่างระหว่างตัว GLX ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้าง
แต่ว่าถ้าของเป็นตัว
ส่วนตัว GL GL Plus อยู่ตรงแก้มกับแก้มรถนะครับผม
GL ก็จะ อยู่ที่แก้มข้าง อ่าฮะ
เป็นพุชสตาร์ทเหมือนกันภายใน
แล้วก็ภายใน อ่ะพี่จิ้งหรีดเข้าพาลูกค้าเข้าไปดูภายในเลยก็
โอเค เข้ามาดูภายในความต่าง
อ่าฮะ
ปึ๊บ ความต่างนะครับผมภายในของตัว GLX เห็นชัดๆเลยตัวจอครับ มีตัวจอมา ให้พร้อมรองรับ Apple CarPlay Android Auto Air เหมือนกัน มีช่องเสียบ USB ช่องเสียบไฟเหมือนกัน แต่ว่า ตรงพวงมาลัย V-shape เนี้ยนะครับ ตัว GLX เราจะปรับได้ 4 ทิศทาง
เดี๋ยวลองปรับให้ดูเลยนะครับผมอันนี้ปรับคืออันนี้ปรับลงปรับขึ้น
ก็คือปรับลงปรับขึ้น
แล้วก็ดึงเข้าตัวดึงออกจากตัวนะครับผม
พอปรับ ใช่ ก็ปรับให้เหมาะสมกับสรีระของเราแล้วก็ล็อก
อันนี้ตรงพวงมาลัยเห็นผมมีอะไรเยอะแยะเนี่ยพี่มีอะไรมั่งครับตรงนี้
โอเค เริ่มจาก ฝั่งขวาก่อนเลยนะครับ ฝั่งขวานี้คือจะเป็นฟังก์ชัน
ฝั่งนี้นะครับผม
Cruise Control
อ๋อ
ตัวนี้จะมีเฉพาะในตัวท็อปเท่านั้นตัว GLX
เป็นตัว
ตัว GL Plus ตัว
GLX
GL จะไม่มีนะครับ แล้วก็ทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นปุ่ม Multi Function อันนี้จะมีเหมือนกัน
อือฮึแล้วตัวนี้ล่ะครับพี่
นะครับ ตัวนี้ก็มีในตัวท็อปอย่างเดียวเหมือนกันครับ เป็นตัวที่ไว้ใช้รับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์
ก็คือเชื่อมต่อกับหน้าจอ
ใช่
ส่วนฟังก์ชันอื่นๆก็จะเหมือนกันนะครับตรงคอนโซลกลางก็เป็น Air Auto เหมือนกันแล้วก็จะมีช่องไฟช่อง
ใช่เหมือนกัน
AUX เหมือนกัน
ใช่
เป็น Push Start เหมือนกัน
ใช่ แล้วก็
แต่ว่าตัว
ตัวท็อปก็จะมีจอมาให้ตัว
อือฮึ
GL ตัว GL Plus จะไม่มีจอ
อ่าฮะ
นะครับ
แล้วก็ในส่วนของตัว
อย่างอื่น
GLX ที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากตัว GL นะครับก็คือจะมี เขาเรียกปุ่มปรับระดับไฟ
เอาไว้ปรับระดับไฟใช่
เผื่อแบบว่ามันต่ำเกินไปหรือมันสูงเกินไป
ใช่ครับผม
อ่าฮะอ่าฮะตัวเบาะเหมือนกันไหมครับพี่
เบาะเหมือนกันครับผมก็เป็นเบาะ V shape เหมือนกัน
แล้วก็โอบรัดตัวกระชับตัวเหมือนกันเนาะ
ใช่มีความโอบรับตัวให้เรานั่งแบบสะดวกสบายมาก
อ๋อ
โอเค
แล้วก็เรื่องระบบความปลอดภัยที่แตกต่างกับตัว GL JL Plus
อ่า อันนี้บอกต้องบอกเลยนะครับ เพราะว่าตัว
อ่าฮะ
GLX ตัวท็อปของเราเนี่ยจะมี ถุงลมนิรภัยมาให้ 6 ตัว
หกตำแหน่ง
3 คู่ใช่ก็มีเป็นคู่หน้า
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็มีตรงเบาะนะครับทั้งคนขับและคนนั่งข้าง แล้วก็จะมีตรงโครง
อ๋อ อ่าฮะ
ทั้งสองฝั่งเลย
โอเค
ครับผม
แล้วอย่างนี้สมมุติว่าลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นเบาะหนังอย่างเงี้ยได้ไหมพี่
เปลี่ยนได้ครับ แต่เราจะต้องเตือนไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปแล้วตัวถุงลมนิรภัยที่อยู่ตรงเบาะเนี่ย ถ้าเกิดมันใช้งานได้ไม่ดีนี่
อือฮึ
คุณลูกค้าก็ต้องทำใจเรื่องนี้นิดนึงแต่เปลี่ยนได้นะครับ
อืมฉะนั้นเราแนะนำว่าอย่าเปลี่ยนดีกว่าอ่าฮะ
ไม่เปลี่ยนดีกว่าใช่ เพราะว่าเดิมๆมานี่ก็นั่งสบาย
เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้วยอ่าฮะอ่าฮะ
ใช่เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่อยู่แล้วด้วยนะครับ โอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปข้างนอกกันดีกว่าข้างในเริ่มร้อนแล้ว
ครับผม
โอเคครับพี่งั้นเรามาสรุปกันดีกว่าว่าทั้ง3รุ่นนี่มีอะไรแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
โอเค
ก็ถ้าเอา เราจะเทียบ
เอาเรื่องราคาแต่รุ่นก่อนดีกว่า
เรื่องราคาแต่ละรุ่นนะครับก็
ตัว GL ราคา
เราจะไล่จากราคาถูกก่อนแล้วกันเนาะตัว GL ราคาเท่าไหร่ครับพี่จิ้งหรีด
ใช่ตัว GL ตัว GL ราคา 562,000 บาท
ส่วนตัว GL Plus นะครับก็จะอยู่ที่ 572,000 บาทเพิ่มมาจากตัว
ครับ
GL 10,000 บาทแล้วก็ได้ชุดแต่ง
10,000 บาท และตัวท็อป
จากโรงงานเลย
ตัว GLX 630,000 2,000 บาท
อ่า <laughs> ก็คือในราคานี้เขาก็จะได้ฟังก์ชันของเขาแบบครบเซตเลยเนาะ
โอเค ใช่
ก็คือมีดิสเบรก4ล้อแล้วก็มีแอร์แบ็ก6ลูกเลย
ล้อแม็กจากโรงงานด้วย
ใช่เป็นล้อแม็กจากโรงงาน เดี๋ยวเรามาฝากช่องทางการติดต่อกันแล้วกันครับพี่ฝากยังไงผมฝากช่องทาง
ของ ได้
YouTube Channel นะครับ Suzuki D4 Channel ไว้ด้วย กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยก็ดีนะครับผมเดี๋ยวให้พี่จิ้งหรีดฝากก่อนเลย
แล้วก็ทางเพ จ Suzuki D4 ด้วย
เพจ Suzuki D4 ด้วยลืม
ส่วนตัวของเซลล์จิ้งหรีดก็จะมีเพจจิ้งหรีดขายรถ นะครับ
แล้วก็ของสนุกก็ติดตามได้ที่เพจSuzuki by นายดำปีนะครับผม ก็ยังไงเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราหน่อย
ใช่กดไลค์กดแชร์
ฮะ
กดติดตามครับผม
ก็ถ้าเกิดหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถ inbox หาเราได้หรือว่า inbox ใน YouTube Channel หรือ inbox ทางเพจ Suzuki D4 ก็ได้
เพจโชว์รูม จะเพจส่วนตัวเพจโชว์รูมได้หมดเลยครับผม
ใช่ครับผม
ก็วันนี้เราก็จบการรีวิว
ใช่วันนี้เราขอจบ รีวิวเท่านี้ ยังไงเดี๋ยวถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อเรามาได้ทุกเมื่อเลยใช่
ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
เรามีทีมเซลล์พร้อมที่จะทำรายละเอียดแล้วเนาะ
ใช่เรามีทีมเซลล์พร้อมอยู่แล้วครับผม
อ่าฮะ โอเคครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากเลยนะครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ